ยังพวกเหล้ากัญชาทำหน้าเชอะ ขี้ฟันเลอะอกแห้งมันอยากหวาน ทำตาปือรือกันประสาพาล ไม่ทำการเที่ยวกินกัญชาเชือน เอาไฟดุ้นเข้าจ้อชักคอโก่ง พอตกพอ โหสิกรรมค่ะ พอตกเพลาแล้วก็ส่งให้พวกเพื่อน ทำหน้าเงยเหมือนจะเสยเอาดวงเดือน ใครทำเหมือนแล้วก็ชมกันว่าดี บ้างอัดอั้นควันไว้มิใคร่ปล่อย เรียกทองย้อยตั้งน้ำไปตามที่ เรียกมังกรล่อแก้วนั้นก็มี ทำท่วงทีส่ายหน้าท่ามังกร ควันกัญชาเข้าคอหัวเราะแห้ง ทั้งเรี่ยวแรงเหล้าก็หมดมืนตีนอ่อน ทำตาเล็กซึมเศร้าเหมือนหาวนอน แลเห็นขอนก็ว่าคนชนหนีไป แลเห็นเชือกก็ว่างูไม่รู้จัก ใครร้องทักก็ให้กลับไม่อยู่ได้ เห็นมือชี้เล่าก็หนีออกไปไกล ให้ตกใจเหมือนตั้งจ่อเข้าตรงตา ยังพวกโจรใจดื้ออวดมือดี เที่ยวลอบลี้ฉกชิงวิ่งเอาผ้า เห็นที่เปลี่ยวคอยคนเดินมา เห็นชอบท่าแล้วก็ชิ่งวิ่งหนีไป ลางทีเห็นเด็กน้อยใส่ปิ่นปัก ทำเดินเคียงเข้าไปชักเอาจนได้ ลางทีทำพูดพ้อล่อเอาไป ตัดกำไลตีนมือแล้วปล่อยมา ยังพวกหนึ่งขี้ฉ้อทำล่อหลอก มันปิ้งปอกลวงเอาเป็นหลายท่า เห็นพระสงฆ์บิณฑบาตท่านเดินมา ทำมารยาเข้านิมนต์เหมือนคนดี ว่าคุณยายจะถวายซึ่งข้าวสงฆ์ นิมนต์คุณเดินตรงขึ้นเรือนนี้ รับบาตรได้ไพร่รัดไปทันที พระสงฆ์ลี้ขึ้นเรือนแล้วนั่งลง เจ้าเรือนรู้ให้รีบไปตามหา ว่าใครมาแต่ไหนมาลวงสงฆ์ อ้ายขี้ล่อฉ้อลวงเอาตรงตรง มันจะลงนรกตกอเวจี คนหนึ่งเล่าเอาหมากใส่จอกมา กล่าวมารยาว่าดิฉันตกเว็บขี้ จะขอรดน้ำมนต์พ้นอัปรีย์ ยันสองทีก็สิ้นจังไรไป ได้ห้าวัดแล้วเจ้าคุณเอาบุญเถิด เหมือนดังโปรดให้เกิดเอาชาติใหม่ จะขอยืมเอาบาตรเจ้าคุณไป ได้ตักน้ำมาให้ทำน้ำมนต์ พระพาซื่อส่งบาตรให้ทันที บัดเดี๋ยวใจมันก็หนีไม่เห็นหน อ้ายเจ้าเล่ห์ล่อลวงเป็นหลายกล แต่ล้วนคนคอฝิ่นกินสุรา อ้ายคนหนึ่งนั่งหน้าศาลาน้ำ เห็นเขาทำทอดกล้วยอยู่ฉ่าๆ คิดได้การแล้วก็กล่าวเป็นมารยา ว่าได้ยินเขาว่าน่าสงสัย กระทะทอดกล้วยตั้งดั่งท่านทำ อ้ายเจ้ากรรมมันลักเอาไปได้ นางแม่ค้าร้องว่าทำอย่างไร มันบอกไปว่าจะทำให้ท่านดู ส่งพายมาให้เถิดข้าจะทำ นางเจ้ากรรมสงสัยจะใคร่รู้ หยิบพายส่งจงใจจะใคร่ดู มันคอนหูพาหายไปทันที อ้ายเด็กหนึ่งเที่ยวเดินตามสะตะพาน ทำอาการร้องไห้อยู่อู้อี้ พระไปสรงน้ำคิดปรานี ว่าอ้ายนี้อยู่ที่ไหนร้องไห้มา มันบอกว่าพ่อข้ามาบางกอก เขาชวนบอกว่าจะพามาหา ฉันไม่รู้เล่ห์กลคนมารยา ลงเรือมากับเขาไม่เข้าใจ พระชีต้นมีจิตคิดสงสาร มานี่หลานกูจะคิดช่วยแก้ไข จะไปหรือจะฝากเขาขึ้นไป แต่จนใจด้วยยังไม่มีเรือ เอ็งอยู่กับกูก่อนเถิดนะหลาน จะเดินสารที่ไหนเขาจะเชื่อ อยู่สักสามสี่วันพอได้เรือ กินข้าวเกลือเสียให้อิ่มอย่าตกใจ ไอ้ลูกเจ้ามารยาทำหน้าเศร้า กินข้าวเหมือนจะกลืนลงไม่ได้ ชีต้นปอบว่าเอ็งอย่าเสียใจ กินเข้าไปให้อิ่มเถิดหลานชาย ครั้งรุ่งเช้าก็เข้าไปบิณฑบาต ไอ้มารยามันก็กวาดเอาง่ายๆ ครั้งกลับมาเรียกหาเห็นผ้าหาย ที่นี้ร้ายแล้วสิเราไอ้เจ้ากล ไอ้คนหนึ่งตัวดีเห็นสีกา ถือพานหมากขึ้นมาเข้าตามกัน ทำอย่างสุกกระสานเข้าปลอมผล เข้าปล้นอยู่กับเขาที่เข้ามา สีกาส่งเภสัชให้ประเคน แล้วพาเณรกลับคืนมาตีนท่า มันทำดีที่ตามเขาลงมา พอลับตาแล้วก็กลับเข้าไปใหม่ ว่าท่านใช้ให้เอาพานลงไปด้วย เจ้าคุณช่วยโปรดถ่ายส่งมาให้ พอได้พานแล้วก็ลงบันไดไป ไอ้จัญไรเช่นนี้ก็ดีพอ อีกคนหนึ่งเป็นหญิงยิ่งขยัน ช่างพูดจาแปรผันเชิงขี้ฉ้อ ทั้งน้ำคำเล่าก็เพราะเสนาะพอ ทำไปรออยู่ที่ร้านบ้านผู้ดี ว่าดิฉันจะเอาของมากราบเท้าท่าน แต่โต๊ะพานไม่ได้มาน่าบัดสี จะได้โต๊ะที่ไหนใส่มาดี เอ็นดูทีเถิดนะแม่ช่วยแก้ไข นางหนึ่งนั้นอยู่ที่ร้านคิดว่าจริง ให้คนวิ่งไปเอาโต๊ะมาส่งให้ ถามว่าท่านจะเอาสักกี่ใบ จงบอกไปเถิดนะเจ้าของเรามี อีมารยาว่าคุณคู่หนึ่งพอ อ้อไข่เต่าเล่าหนอไม่มีที่ ถ้าได้พานอีกสักใบเห็นจะดี แม่คนดีไปด้วยฉันช่วยกันมา นางผู้ใหญ่ใช้กลับไปเอาพานมาส่งให้ที่ร้านแล้วจึงว่า เอ็งไปด้วยช่วยท่านขนเอามา อีมารยามันก็เห็นจะเหลือมือ จึงยืมเอากระจาดเจ้าของร้าน ใส่โต๊ะพานพาซื่อ อีลาวว่ามาข้าจะช่วยถือ จะช่วยหรือเอาพานนี่แน่ะไป ครั้งมาถึงท่าน้ำตะพานมอญ ว่าหยุดก่อนคอยเรือประเดี๋ยวใจ อีลาววางพานส่งเบี้ยให้ ว่าเจ้าไปซื้อหมากเขามากิน อีลาวซื่อซื้อหมากมิทันมา อีมารยามันก็ยกเอาไปสิ้น อีเจ้ากรรมทำกลเที่ยวหากิน มันสุดสิ้นข้อคดขี้ปดคน"